นักฟุตบอลจู่ๆโดน ฟ้าผ่า กลางสนามนาทีสลดเป็นไวรัล 15 ล้านวิว นักฟุตบอลจู่ๆโดน ฟ้าผ่า กลางสนามนาทีสลดเป็นไวรัล 15 ล้านวิว กลายเป็นอีกคลิปที่ได้รับความนิยมอยู่ณขณะนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกที่จู่ๆฟ้าผ่าลงกลางสนามฟุตบอลเข้าใส่ร่างของนักฟุตบอลรายหนึ่งทำให้เขาล้มตึงไปในทันทีเสื้อผ้าขาดกระจุยเพื่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียเมื่อวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งตามรายงานเบื้องต้นระบุว่าเกมดังกล่าวเป็นการอุ่นเครื่องระหว่าง FC บันดุงพบกับ FBI ซูบังที่สนามซิลิวังกีในเมืองบันดุงจังหวัดชวาตะวันตก โดยคลิปดังกล่าวถูกแชร์อย่างมากทวิตเตอร์หรือ X ซึ่งเปิดเผยให้เห็นว่าในขณะที่นักเตะ FBI ซูบังกำลังต่อบอลในแดนตัวเองจู่ๆก็เกิดฟ้าผ่าลงมากลางสนามฟุตบอลและคนที่โชคร้ายที่สุดก็คือเซปเตียนราหาจา เซทันราหาเจที่โดนฟ้าผ่าเต็มๆจนทำให้ล้มลงหมดสตินอนแน่นิ่งในสนาม ขณะเดียวกันพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้สำนักข่าวท้องถิ่นฟังว่าช่วงเกิดเหตุนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มและอากาศอุ่นๆโดยขาของผู้เสียชีวิตนั้นเป็นรอยไม่แดงและมีแผลนอกเสื้อของเขาขาดกระจาย สำหรับตอนนั้นราหาจายังไม่เสียชีวิตและเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนแต่แพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตได้และเขาเสียชีวิตในที่สุดโดยสาเหตุเป็นเพราะร่างของเขาถูกไฟไหม้อย่างรุนแรง คลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์โดยมีผู้เข้าไปชมมากกว่า 15 ล้านครั้งขณะที่หลายๆสโมสรในอินโดนีเซียได้ร่วมไว้อาลัยจากการเสียชีวิตอย่างไม่คาดฝันของราหาจาด้วยการยืนสงบนิ่งก่อนเกมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามด้านสโมสร FBI ได้โพสต์ไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับแฟนและนักฟุตบอลที่ต่างโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจต่อเหตุดังกล่าว